ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดอยม่อนแจ่มอะ นี่ มาดูเขาเล่นโกคาร์ทเขาเรียกโกคาร์ทใช่ไหม
โกคาร์ทอะไรก็เรียก
เออ
เอาพี่ปุ้ย
ฟอร์มูล่ามง
ฟอร์มูล่ามง
ห้าสิบบาท
ฮะเอานั่งคนเดียวเหรอ
อืม
เอาทำไมไม่นั่งสองคนอ่ะ
นั่งสองคนทำไมมันหนัก นั่งคนเดียวสบายดีเลย
เอาจริงเหรอ ฟอร์มูล่ามง หลบภัย ทำตัวมีพิรุธตลอดเลยอ่ะ เอาเขาลงมาทีเดียวได้ด้วยเหรอ
ทีเดียวก็ชนกันเลยดิ
นั่นน่ะนะลงมานั่นน่ะ
ไม่แล้วแต่เราควบคุมไง
ทำไมดูเงียบผิดปกติ
นุ่นนะ
เออ แสดงว่าดึงตลอดทางเลยนะ
เล่นเลย
โชเฟอร์เรามาถึงแล้วฮะ เป็นอะไรไม่ได้นะครับโชเฟอร์เรา
ข้างบน สูงอยู่นะไกลอยู่
นี่ สามที่นั่ง เอาแหละเดี๋ยวลุงจะเอา เดี๋ยวนั่งสองคนนั่งสองคนไปเลย เดี๋ยวจะเอาคนเดียว
ครับเดียว
คันเดียว
มีนั่งคู่ไหมครับ
นี่ครับ
มีนะ นะครับเดี๋ยวนั่งเลย นี่ก็เดี่ยวใช่ไหม
แล้ววิธีเล่นเล่นยังไงคะ
เดี๋ยวจะสอน
นั่งถ่ายรูปรอเลยครับเดี๋ยวสอน
คู่นั่งเลยครับคันคู่
อันไหนคู่
ครับผม ครับผมคู่ เดี่ยว
อันนี้เดี่ยวค่ะ
ครับผมนั่งเลยครับ โอเคนั่งเลยครับ เดี๋ยวนะ ใช้ขายันตัวเพลาหน้า เพื่อเป็นการบังคับทิศทางนะครับเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
นี่ครับ อ๋อ
ครับผมเบรกหมายยกตัวกลางที่มือจับดึงเข้าหาตัวนะครับดึงให้หนักหน่อยมันจะจอดเลยแต่ถ้าดึงเบาหน่อยมันจะค่อยไหลลงไปนะครับ
อ๋อครับผม
โอเคนะ พร้อม
อ๋อ คันแรกเลยเหรอ
เลยลงเลย
ขอลงทีหลังนะ
อ่าลองเช็คเบรกดูได้นะลองดึงสุดว่าจอดไหมพอได้เนาะครับผมค่อยๆลงเลย
ไปเร็วๆก่อน
ขอลงขอลงหลังพี่
มาเลยครับ
อ่าลองเช็คเบรกได้นะลองดึงได้อ่าพร้อมลงเลย
แซงได้แซงเลยนะครับ
อ่ะหนูก็ได้
หลายที่นะครับ
ชิบอ่ะ ไปจ้าไปจ้า ครั้งแรกที่ได้เล่นนะคะเนี่ยอยากเล่นมานานแล้วแต่ไม่มีใคร พาเล่น รอบนี้เล่นเองเลยค่ะ จัดไปค่ะ เบาค่ะเบาเบาเบา เบาเบา ไปไป โอ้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  ถึงแล้วค่ะ ตายตายไปไหนเนี่ย มาอยู่